ทุกคนเคยอยู่ในกรอบกันหรือเปล่าครับชีวิตที่ต้องถูกตีกรอบว่าต้องทำแบบไหนแบบไหนถึงจะถูกใจมันน่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับ และใช่แล้ววันนี้ผมจะมาทรมานตัวเองดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีช่วย ดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ทุกคนพร้อมหรือยังเพราะวันนี้ผมจะมาทำ challenge อยู่ในกรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าผมอยู่ไหวอะนะ <laughs> โอเคแต่ถ้าเกิดผมขอยอมแพ้ผมก็ต้องโดนบทลงโทษไปตามผู้แพ้ ก็ต้องโดนบทลงโทษไปตามระเบียบของคุณคนคนคนแพ้เอาละครับทุกคนทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมแต่ผมยังไม่พร้อมเพราะวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนี่ขอต้อนรับพี่ชายสุดที่รัก
สวัสดีครับผมปืนรูปหล่อปัดเปียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง
ฮะเยี่ยวง่วงไม่ได้นะ
ทำไม
โอ้โหโดนจับประเด็น
วันนี้พี่มาทำอะไรไอ้บอสบอกพี่
วันนี้ผมมี challenge ง่ายๆนี่ช่องผมไม่ค่อยจะมี challenge เท่าไหร่
อ่า
นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งโดยวันนี้เราจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมกันหันมาดูข้างหลัง
อืม วันนี้เหรอ
กรอบสี่เหลี่ยมนี้กติกาง่ายๆเราห้ามออกจากกรอบนี้
เหรอ
ใช่ก็
คุณนึกว่าจะยาวกว่านี้
โอเค
ห้ามเอาเถอะ
โอเค กติกาง่ายๆเราห้ามออกจากกรอบนี้จนกว่าจะครบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โหยี่สิบสี่ชั่วโมง
หรือถ้าคุณอยากยอมแพ้คุณต้องโดนบทลงโทษ
มีบทลงโทษด้วย
ใช่เพราะว่าในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราจะมี challenge หรือกิจกรรมมาให้ทำ
อ่าฮะ
อ่าถ้าเกิดสู้กิจกรรมไม่ไหวยอมแพ้ก็โดนลงโทษเหมือนเดิม
สบายมากถ้าพูดถึงเรื่องกรอบเนี่ยพี่ได้เชี่ยวชาญขนาดสั่งข้าวกูยังสั่งข้าวข้าวหมูกรอบเลย
โอ้โหนึกว่าจะสั่งบอกว่าเอาไก่กรอบ
แล่ ลงมาหลังกล้อง
แห้งเลยอ่ะ โอเคพร้อมยังเข้าไปยัง
มา
ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้ไม่มีอะไรมากฮะมีกลวยมีกลวยมีเทปแล้วก็ผมเข้ามาแล้วปุ๊บ
อืม
ห้ามออกแล้วนะ
ไม่สามารถออกได้แล้ว
ปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดฉี่ปวดตดอะไรก็ต้องตรงนี้เท่านั้น
ดีนะกูมาแล้ว
อืมไม่บอกว่าดีนะกูปวดพอดีฮาเลยอ่ะโอเค
อ่ะ ดีนะกูปวดอยู่ตอนเนี้ย
และในชั่วโมงแรกตอนนี้
อืม
ขอ challenge หน่อยครับ
ใครอะมึงขอใครอะ
ขอขอนี่ไอ้กล้องขอกล้อง
อ๋อ
challenge แรกที่เราจะสุ่มได้ในวันนี้ก็คือ
ตืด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 
มาแล้วชีนะ อยู่นี่
คือ
ไม่ต้องห่วง และสิ่งแรกที่เราจะได้ในนี้เราจะสามารถสุ่มได้ของดีไม่ดีหรือ challenge ก็ได้
อ่าฮะ
เหมือนกันหมด และอันแรกที่เราได้คือ
ชนช้างเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ มินิยังชีพ
ว้า
แรกผมขอมินิยังชีพด้วยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นของดีหรือเปล่าเนี่ยยังชีพเนี่ย
ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าทั้งวันเราก็ต้องอยู่ด้วย
ทั้งวัน
อยู่ด้วยไอ้นี่แหละพี่
ชิบหายละ
เอายังไงล่ะสิ่งที่เราได้มาก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำเปล่าสองขวดนะพี่ปื๊ดผมว่าพี่อยู่บนนี้ก็ดีนะ
อะไร หล่อ
วิวมันหล่อเลยอ่ะ
จริงเหรอ
คือแบบเท่จัดอ่ะ เท่เลย ดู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 นึกว่าพระเอกเกาหลี
ยองชิงกุ
ยองชิงกุ โอเคเราก็จะอยู่กันอย่างนี้ในชั่วโมงแรกผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรปะ
ชิวพี่ว่าชิว
ไม่น่ายาก อยู่กันอย่างเงี้ย
ถ้ามันมีของกินแล้วมีอะไรเล่นนะดีกว่าแบบนั่งอยู่เฉยๆอ่ะถ้านั่งอยู่เฉยๆมันจะน่าเบื่อไง
โอ้ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าสติไม่ดีตายไปได้ได้เลยนะเพราะว่าเราเอาเอางี้ไหม
หืม
กิน กินมันเลยไหมล่ะ
กินเลยเหรอเปิดมามันก็
พี่กินข้าวมายังอ่ะพี่กินข้าวยัง
พากูกินเลยยังไม่ได้กินพอดีเลย
กินเลยตามบายเลยอันนี้นี่นะ
แต่ว่าถ้าเรากินชั่วโมงนี้มันจะปวดไหมวะ
ก็เป็นไปได้ยากเพราะผมเพิ่ง
เหรอเออกูเพิ่งมา
โอเคในกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะมีกระป๋องนะหนึ่งอันตัวทำความร้อนนี่เครื่องปรุงแล้วก็เส้นต่างๆแต่บอกเลยว่าบททดสอบอื่นยังมีอย่างสนุกมากๆไม่ต้องห่วงว่าจะน่าเบื่อไม่เคยเล่น challenge ที่ชิลขนาดนี้มาก่อน
อือฮึ พี่คิดว่ามันชิลนะ กูไม่เคยไปช่องไหนแล้วชิลขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยแบบนั่งอยู่เฉยๆอ่ะไม่เคยแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
มันร้อนมันร้อนมันทำปฏิกิริยาอะไร
ปฏิกิริยา
เออปฏิกิริยากับไอ้ตัวซองเมื่อกี้ใส่น้ำเข้าไป
ดูดิฮะ ควันขึ้นแบบชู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 
เฮ้ยกูลืมใส่น้ำ
โห ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
อุ้ยอันนี้เหมือนเป็น
หมาล่าหรือเปล่า
เออหม่าล่า
กินได้เลยตามใบ แซ่บๆโอ้ใส่น้ำเข้าไป
มาบเขาให้
รอใช่ไหมทีนี้
อันนี้ข้าวเช้าใส่ไว้เลยบึ๊บและนี่เหลือ
ข้าวเช้า
รอ
ปิดฝา
สิบห้านาทีเขาบอก
ก็มันเป็นภาพที่หาดูยากนะครับที่เราสองคนจะคุยกันดีๆนานๆทีเราจะคุยกันอย่างนี้เนาะ
ปกติเราก็คุยกันดีไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อใช่แล้วรักกันดี
ถูกดมตูดกันได้อะ
เออถ้าฮะ
รักกันมาก
นี่ฮะเราใส่น้ำลงไปแบบนี้ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วแหละ
ถ้าให้ทายอันนี้น่าจะเป็นรสเย็นตาโฟ
อ๋อไม่ไม่เย็นตาโฟหมด
ปกติกูชอบเย็นตาโฟชอบกินเย็นตาโฟ
มันหมดไง มันหมดไงมินิยังชีพผมก็เลยไม่ใช่เย็นตาโฟวันนี้เราทำไมง่ายอย่างนี้วะ
คนอื่นไม่อยู่
อยู่กับสองคนก็จะทำตัวติ๊งต้องอย่างนี้แหละดีแล้วได้มาอยู่อ่ะที่มันมาอยู่มันกวนยิ่งไอเด็กปั้นนะ
ใช่ไหมโอ้ยตัวนั้น
พอเลยพอเลยไปไกลๆเลยอ่ะ
อืม จะพูดก็หาว่าไอ้นี่เออหาว่าไปดุน้องมัน
เออ
แต่โอ้ไม่อยากจะพูด
แล้วคนก็รักเขาเหลือเกินนะไอ้ปั้นเนี่ยแหมพี่บอสไม่น่าไปด่าปั้นเลย
เออ เอฟ ซี เขาเยอะ
โอ้ไม่ดูที่มันทำกับพวกผมล่ะ เออ นะ
เออ
เอฟ ซี ตัวน้อยเขาลายแทง
มันดื้อใช้คำว่ามันดื้ออ่ะอืม
มันมันเร็ว
เร็ว
เป็นไงพี่ช่วงนี้เจอกันเท่าไหร่วะ
แย่ว่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ว่ะช่วงนี้หมายถึงอะไรมึงถามอะไร
ไม่หมายถึง ชีวิตการจะยืมตังค์กูจะเปิด
อ๋อนึกว่าจะให้มาปมให้มาอะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปมไม่ใช่ปมมีปมด้วยเหรอชีวิตพวกเราพวกเราออกจะมีความสุข
อืม ไม่มีไม่มี สุขทุกวัน
ชีวิตเราไม่เคยมีปมเว้ย
ถูก
ใครเขาจะมาแบบ นั่งคิดกับชีวิตตากแดดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมโง่ๆแบบพวกเราอะ
เออ นอกจากมึงกับกูเนี่ย <laughs> เอ้ยถามถึงชีวิตหน่อยชีวิตช่วงนี้
อ่ะ อือฮึ
คือปกติจะเห็นแบบว่าบอสเยลโล่เนี่ยทำแต่หน้าคอมชีวิตช่วงนี้ยังเหมือนเดิมไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำงาน
อืม
เล่นเกมเล่นเกมอย่างเดียวเลย
อ้าวกูตาบอกทำงานไปแล้ว
ถูกต้องก็คือ ชีวิตช่วงนี้ผมก็เหมือนเดิมเล่นเกมนั่งทำงาน
คือถามหน่อยทำไมถึงไม่ชอบแบบออกไปข้างนอกข้างนอกเพราะอะไร
ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาแบบว่าอยู่ข้างนอกกับกับเพื่อนกับฝูงอะไรมันเยอะแล้วผมก็เลยอยากแบบอยู่เฉยๆหน้าคอม
อ่า
บ้าง
ไอ้เหมือนรายการสัมภาษณ์เลย มาถึง feel นี้แล้ว
ก็ทำไงได้หนึ่งชั่วโมงไม่มีอะไรอ่ะ
เออก็เพื่อไม่ให้น่าเบื่อ
โอเค
ถามนู่นถามนี่มีอะไรก็ถามพี่ไหมถามแบบถามได้หมดเลยช่วงนี้
หืม
ไม่มีพี่ไม่มี
<laughs> ยังยังยังไม่ถาม <laughs> เพิ่งไอ้นี่เอง กินข้าวดีกว่า
โอ้ แดดส่องตากูแล้วกูว่าแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
สิ่งที่เราจะอยู่ไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ
ไม่เราก็หลบดิเอาจริงนะ พี่ก็แค่ย้ายมาไอ้นี่มาฝั่งนี้
มับ
ปึ๊บแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วไหม
เออตั้งแต่แรกก็ไม่ทำ อะไรอ่ะ
ใจยังเข้าหน้าอยู่เลย
เออมันไม่รอดตรงนี้ด้วยปึ๊บให้
มาละพี่โคตรน่ากินน่ะ
โอ้
โว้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 
โอ้กลิ่นหอม
ของดีเมืองขอนแก่นอุ้ยฮอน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 
บ้า
บ้า
อร่อย
จริงเหรอ
ไม่เล่นมุกละไม่เล่นมุกแบบโอ้ร้อนไม่เอาละ
อ๋อไม่
มันแบบเชย
อ๋อไม่แบบโอ้ยร้อนเอออร่อยเลย
ก็อร่อยก็คืออร่อยไปเลย อร่อยจริงอันนี้
ไม่ยิงไม่ส่งอะไรเลยว่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในสี่เหลี่ยมผมคิดว่าไม่ได้ผ่านไปยากนะแต่เดี๋ยวจะมีบททดสอบพวก challenge เข้ามาเกมเล็กๆหน่อยๆเข้ามาทำให้เราแบบว่าสนุกได้
คือพวกเกมพวกกินอะไรเงี้ยมันก็แบบข้ามเวลาไปได้นะ
ใช่ทำได้หมด
อืม ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเวลาเลยแป๊บมืด
รอชั่วโมงต่อไปชั่วโมงนี้ก็กินข้าวไปก่อนอืม
แล้วในนี้ระหว่างแบบเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยหยิบโทรศัพท์มาเล่นกงเล่นเกมอย่างงี้ได้ไหม
ได้ทำได้หมด
โอ้โอเค
ตามมาตอนนี้เหมือนจะกินได้มื้อเดียวลิ้นตายละ
ร้อนเหรอ
ไอ้หัวลูกลิ้น เอาล่ะครับเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเมื่อกี้ไม่รู้จะทำอะไรนะกว่าจะครบหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
ทำไมรู้สึกว่า น่าเบื่อจังวะ
ทำ challenge อื่นก็ได้นะจริงๆผมน่าจะจำกัด challenge ไว้ว่าอยู่ภายในกรอบสองชั่วโมง
ไม่กรอบมึงไปทำให้มันใหญ่กว่านี้วะ
เอา
กรอบนิดเดียวกูเดินสองก้าวก็ถึงฝั่งตรงข้ามแล้วเนี่ย
ก็มันก็ต้องอยู่กันอย่างนี้แถมอีกอย่างหนึ่งจะมีลดลดขนาดกรอบลงมาด้วย
มีรถด้วยเหรอ
ถูกต้องถ้าเกิดแบบว่าเป็นบทลงโทษ
แค่นี้ยังไม่เล็กพอเนี่ยโคตรอึดอัดเลยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ มีคูณสองกับคูณสี่อยู่ที่ว่าเราจะโชคร้ายเราจับได้ไหนแค่นั้นเอง
อ่ะเอามามีอะไรให้เล่นต่อมีไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็ต้องรอสี่เหลี่ยมยี่สี่ชั่วโมงมันต้องทำอะไรวะ ไม่รู้
มันก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็อยู่แกแต่ที่เห็นทั่วๆไปนะถ้าเขาให้อยู่ในอย่างเงี้ยเป็นแบบ challenge อ่ะคือถ้าอยู่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะมีให้เงินให้ทองมึงมีให้กูไหมเนี่ย
ก็มีถ้าคุณชนะ
อ๋อมีด้วยเหรออ่าถือว่าเป็นความฮึกเหิมอีกอย่างหนึ่ง
มี จะให้กรอบสี่เหลี่ยมสีทองของคุณไปนั่งอยู่นะ
ฮะ
เอาก็มี
ก่อนเลย
กรอบสี่เหลี่ยมสีทอง
เหมือนหน้ากากทองกูนั้นเหรอแผ่นหน้ากาก
เออนั่นแหละอะ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแรกเว้ย
เหนื่อยว่ะเป็นการนั่งเฉยๆที่เหนื่อยชิบหายเลยว่ะ
อันนี้มันมันมันก็น่าเบื่อนะถ้าพูดถึงอะแต่
เออ
เราจะฮึกเหิมกันมาอีกครั้งโอเคเราจะมาสุ่ม challenge กันว่า challenge ต่อไปเราจะได้ทำอะไรขอให้เป็นสิ่งที่ดีว้าวซ่า เงือกมาว่ะดู
ดีกินถึงความดีมันชกโชยออกมา
กินถึงความดีโชคโชย
อ่า
มาดูดิว่าจะได้ challenge อะไร
อ่านให้ฟังชื่นใจหน่อยสิแบบ
โอ้ย
ได้พิซส่งพิซซ่ามีไหม
พิซซ่าเหรอไม่น่ามีไม่น่ามี
อ้าว
มือไม่เบา อย่าเอาเท้าออกเขต
มือไม่เบายาวเท้าออกเขต
เป็นหนึ่ง challenge ว่ะเป็นหนึ่งเกมเราต้องแข่งกันทั้งสองคน
ก็ต้องสองคนอยู่แล้วพี่มึงกับกูเนี่ยตอนเนี้ย
เย่ และนี่ก็คือเกม challenge ที่บอกว่ามือไม่เบาอย่าเท้าออกเขต
อือหือ
นี่
โหใหม่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้ถูกต้อง เราจะต้อง ช่วยกัน รักษาฟอสซิลนี้
อุ้ยอันนี้ผมเคยเล่นแต่ว่าไอ้ที่ผมเคยเล่นมันคือไอ้เพนกวิน
ใช่เป็นกินใช่ไหมอันนี้เป็นไดโนเสาร์ไงโดยกติกาง่ายๆเราจะอยู่แค่นี้เห็นหรือเปล่าว่าจะมีเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่ตรงกลางเราต้องทุบตามที่ถาดสีที่เราสุ่มได้ก็สมมติว่าเราทุบได้เราสุ่มได้สองอันนี้ใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องมาทุบสองสีนี้
อืม
ยังไงก็ได้ที่มันอยู่ชิดกัน
การแพ้คือถ้าไอ้นี่ตกถูกไหม
ถูกต้องใครที่ทำเจ้าไดโนเสาร์นี้ตกจะต้องโดนช็อต
อ่ะ ผมไม่เห็นบอกผมแต่แรกว่าโดนช็อต
โดนช็อตบอกไปแล้ว
บอกไปแล้วเหรอ
บอกไปแล้วมีบทลงโทษ
แล้วกูจำไม่ได้อะสิ
โอ้โหเริ่มไหมเริ่มเลยไหมมา
มาถ้างั้นเริ่มเลย หนึ่งสองสาม คิวผมคิว
ไดโนเสาร์ดิ้นไดโนเสาร์มันดิ้นอะ
และ อ่า ผ่านไปแล้ว
เย้ผ่านส่วนของผมนี่คือตาของผมนะครับ ผมไม่ได้ทุบ
อันนี้คือรอดไปเหรอ
ข้ามไงไอ้นี่ข้ามตาผมเอาคุณต่อเลย
อ้าว โอ้โห มึงก็เล่นอยู่คนเดียวอะเอามา บึ๊บอ้าวอ่าอันเดียว อ่า
อันเดียวฮะ
ไปต่อเนื่องเลยเราเล่นต่อเนื่องเลย
ง่ายจัดอ่ะมาตาผม หืม
สีส้มสอง
สีส้มสองเหรอ
เฮ้ย
เสียวจัด
อ่ะ อ้าว
อะไรเอ่ยได้อะไร
ส้มหนึ่งเหลืองหนึ่ง ว้าว
เค
ว้าคุณตาคุณแล้ว
อันนี้เฟี้ยวอ่ะ โอ้ เรามานั่งทำอะไรกันเนี่ย
มึงอีกแล้วเหรอเฮ้ยแต่ผมว่าถือว่าดวงไม่ดีนะเพราะว่าแรกๆอ่ะมันจะง่าย
ดวงดีจังวะมันดวงดีจังวะ ทำไม เออว่ะ
แล้วผมง่ายไงผมง่ายแรกๆไงมาตามผม
นั่นดิ หือความยากมันอยู่ที่ผมนี่เอง
ฟืบอ้าวผมก็ผมก็ผมก็ไม่ได้
เอาง่ายๆผมดีเลยเสียหน่อย
อืม
ได้เลย
ส้มสอง
อันนี้หลุดไปด้วยไม่เป็นไรนะ เสียวเว้ย ได้อะไรอ่ะ
อ่ะเหลืองหนึ่งมันเริ่มเบาบางลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้ อ่ะอุ๊ยอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมอันนี้หลุดด้วยโอเค
โอ้โห ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ ครับทุกคนตอนนี้มันแหว่งไปหมดแล้วพื้นที่
แต่แต่ยัง
เจ้าไดโนเสาร์น้อยก็พร้อมตกตลอดเวลา
แต่ยังเหลือฝั่งนี้เยอะอยู่นะ
อ่าได้มา
โอกาส เดี๋ยวนะโอเค
ได้แหละ สีฟ้า
คืออะไรอ่ะ
สีฟ้าคืออะไรอ่ะ
วนวน
หมุนใหม่อีกรอบป่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิก็มันเป็นรูปวงกลม
อ่ะเอาหมุนมาอีกรอบแล้วกัน
อ่ะหมุนหมุนหมุน ฮะ ส้มสองเอ้ยส้มหนึ่งส้มหนึ่งขาวขาวสองอ่ะขาวสองขาวไป หนึ่ง ขาวไปเอ้ย
เอ๊ะโยกแล้วมันโยกมันมีโยก
เออไปอีกหนึ่งไป
นี่ อ้าว เหลืองไอ้ขาวหนึ่ง
อะไรอะฮะ
บาวปืดบาวมือบาวปืด
เอ๊ะชิวเลยดูพระอาทิตย์ลงแล้วเนี่ยพระอาทิตย์เริ่มลงแล้วนะ
ได้เลยครับ
ส้มหนึ่งขาวหนึ่งฮะ
คิดดีแล้วเหรอเอาตรงนั้นน่ะ อุ้ยโอ้ย
อุ้ยไปสามเลยอ่ะ ได้ขาวสองส้มหนึ่ง
โอ้โหคือเอาตรงไหนก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องแบบเรียงตามมันใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อ้าวเหรอ ขาวสองส้มหนึ่งมันไม่มีเรียงเลยเนี่ย
ต้องต้องเรียงอ่ะ ถ้าไม่มีเรียงเหรอถ้าไม่มีเรียง ไม่มีได้ยังไง
ไหน
นี่ไงก็ขาวสองก็นี่ไงครับคุณขาวสองอันนี้
มึงให้กูทุบไอ้นี่เลยเหรอเนี่ย
ขาวสองนี้ส้มหนึ่งอันนี้ไง
มันก็ตกสิไอ้
นี่ไง ขาวสองส้มหนึ่งนี่ไง
ดากอนน้อยกูเนี่ย
เอาเอาเอาเลือกเลย
อ๋อสองส้มหนึ่ง ตรงไหนดีวะอ้ารู้แล้วโอ้โห แน่
<laughs>
ยังไงวะ
อาจจะไม่ตกก็ได้
มันตกยังไงมันก็ตกอ่ะ เฮ้ยมันไม่มีแล้วอ่ะอ่ะลองเสี่ยงอืมอืม ขาวหนึ่งแล้ว ส้ม อื้อ ส้มสองเลยแถมแถม ขาวอีกหนึ่งนะ
พี่ปื๊ดพี่ปื๊ด
เฮ้ยมันขยับมันขยับตามกูเดี๋ยวมึงถอยออกไปก่อนมึงถอยออกไปก่อนเออ
พี่ปื๊ด
ไอ้บอสถ้าอันเนี้ยตกด้วยอ่ะคือกูซวยเลยนะเนี่ย
ก็อย่าให้มันตกดิ
เอ้ย ลงเป็นติวะ
อ้า
เฮ้ย เฮ้ยดักเฮ้ยเฮ้ยไม่แต่ตรงด่านมันยังไม่ตกไม่ใช่หรอ
อ้า ไม่เกี่ยวครับไดโนเสาร์หล่นคุณทำไดโนเสาร์หล่น
โอ้มึงเนี่ยบอกบางมึงตามกูมาทำไมเนี่ย
คุณทำไดโนเสาร์หล่นเพราะฉะนั้นโดนบทลงโทษ
โหยหา ความรักความเมตตา
เอาแขนเดียวห้าวิพอ
อ่ะ
ถ้าคุณอยู่ต่อเรื่อยคุณถ้าคุณแพ้บ่อยๆเรื่อยๆคุณก็โดนเหมือนเดิมเรื่อยๆนะ
ผมจะแพ้แค่นี้ครั้งเดียวนั่นแหละ
เอามา
ดูคุณมีความสุขนะคุณบอส
เอ้า
อืม
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้มีความสุข นี่นะ
เอาระดับเล็กเอาระดับเบาๆไปก่อนนะ
อ่าฮะหมดบีดหรือว่าหมดหมดหมด
แล้วแต่คุณจะพิจารณาเลย
นวด อ้าว
อ๋อ
<laughs> มือคุณเป็นไรอะครับมือคุณเป็นไรอะ
ผมไม่ได้ทำนะจริงๆผมสาบานได้
มือคุณเป็นไรครับมือคุณอะไรยังไม่นับนะผมเอาหมดนี้
อ้าอ้า
หนึ่ง
อ้า
สอง อย่าโอเคสาม สี่
ก็เป็นง่อย
ห้าโอเค โอเคนี่แหละสำหรับบททดสอบแรก
เหงื่อข้างในกูตกเลย
เกมนี้เราผ่านมานานนะผ่านมาแบบสี่สิบกว่านาทีได้เลยนะเนี่ย
ถือว่าข้ามเวลาไม่ได้ดีอยู่เนี่ย
ดีครับดี
เมื่อไหร่มันจะหมดไป ไม่มึงชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง
แม่งโดนช็อตอีกนี่คือบทลงโทษของเราอยู่อย่างนี้แหละอยู่กับมันในนี้แหละไม่ไม่จะไปไหนละ อ่ะ
เราเล่นอีกไหมข้ามเวลา
เออเรามานั่งเล่นข้ามเวลาดีกว่าวะ เอาละเอาละเข้าสู่ชั่วโมงที่สามฟ้ามืดแล้วจริงๆมันมืดมากนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูทางนี้
แล้วมันเป็นชั่วโมงที่อะไรรู้ไหมกูเริ่มจะปวดว่ะ
มืดตื้อ
แต่ว่ามีความคิดอยู่อย่างหนึ่ง
ๆอ่ะ
เรายกไอ้นี่ไม่ได้ไหม
<laughs> อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม
เออไม่มีข้อห้ามนี่ที่แบบห้ามยกไอ้กรอบไปด้วย
ผมก็ไม่ได้ตั้งกฎนี้จริงๆมันก็ได้นะ
มันบั๊กหรือเปล่า
ไม่รู้ ช่างมันเถอะแต่ว่าสุ่มของเล่นอันต่อไปมา
เออ มา
โอมอนาตโพชัยโย
อีเทเทโนอ
อปัตติโย
โปไทเยโบมาแล้วเอาสองอันเลยว่ะ
เอาสองอันเอาเลือกเอาเอาไหน
เอานะ
อันนี้แหละ
บาบเข้าให้ดูซิขอให้เป็นของดีบ้างเถอะเมื่อกี้กูก็โดนช็อตไปทิ้งแล้วเขียนคำว่านักโบราณคดีเจ้าปัญหาคืออะไรอ่ะ
ขอดีๆ เจ้าปัญญา
เออเจ้าปัญญา
เออ
นักโบราณคดีเจ้าปัญญา
เนี่ยนักโบราณคดีเจ้าปัญญาเกมนี้มีอยู่ว่าเราจะต้องใช้สิ่งของรอบตัวที่มีอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย
เออ อ่ะ
ขุดไอ้เนี่ยออกมาให้ได้ใคร
มันมีอะไรเนี่ยดูสิ
เอาจริงๆน้ำอาจจะช่วยนะมีเราตอนนี้เราเหลือแค่น้ำเปล่าแล้วก็ช้อนส้อมช้อนส้อมก็ทิ้งแล้วขอน้ำหน่อย หิวน้ำไม่ใช่อะไร
ของเล่นเยอะซะด้วย
ของเล่นเยอะ อี พี นี้ไม่ใช่ของเล่นนะใครเอาฟอสซิลไดโนเสาร์ที่อยู่ในไข่นี้ออกมาได้ก่อนคนนั้นชนะนะ
แข่งกัน
แข่งกัน
อ่าได้
ได้ครับผม
ครั้งนี้แพ้โดนอะไรอีก
แพ้โดนช็อตเหมือนเดิม
มันเป็นอะไรวะจริงๆแล้วอะ
มันคือปูนปลาสเตอร์ปะ
เนี่ยเขาก็มีไอ้ที่แง่ๆออกมาให้อยู่
ถูกต้อง
ผมมีทริคอย่างหนึ่งเว้ย
เออ
นี่ลิ้นเออไปเลย
โอ้โห เลียจนน้ำลายหมดตัวผมว่าโชว์ไข่นี่
โทรใคร
<laughs> เอาล่ะเราจะต้องเอาฟอสซิลที่อยู่ในไข่นี้ออกมาใครได้ฟอสซิลออกมาก่อนคนนั้นชนะนะ
โอเคพร้อม
พร้อมยัง เริ่ม
มาเฮ้ย ทุบเลยเหรอมึงทุบอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ทุบ ทุบไม่ได้ว่ะ
เอ้ยมันต้องขูดมึงดูเฮ้ยไม่บอกด้วยไม่บอกทริคไม่บอกทริค
ผม เอ้ย
ใช่ไอตัวนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ไอตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยของพี่ปื้อขี้โกงอ่ะ
มันโกงอะไรมัน
ของพี่ปื้อมันเว้าอยู่แล้วของผมไข่เต็มใบเลย เอ้ยกูเจอฟอสซิลแล้วแค่นั้นแหละกูเจอแล้วเห็นไหม
มึงเจอแล้วเหรอ ขุด ผมขุดไปโคตรลึกผมยังไม่เจอเลยดูดิ
โอ้โห ปูนปูนตึกแตก
แปลว่ามันแข็งมากเลยนะ
เอาทุบอย่างเงี้ยปูนตึกผมแตกแต่อันนี้ไม่เป็นไรเลย เอ้ยเอ้าเอ้ยเอ้ามันแข็งมาก ตายเถอะ
แต่ของผมมันมีใช่ไหมล่ะของคุณมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
หมีมันต้องมีทุกอันอยู่แล้วแหละ
ทุกคนดูมันครึ่งไข่แล้วเนี่ยดูสิเนี่ยเจอแล้วผมทำผิดด้าน
จริงเหรอ
เออ อยู่ฝั่งนี้โอ้ผมอยู่ขอบขอบไปด้วยว่ะ
ไม่รู้แหละกูต้องได้ก่อน
คุณบอส
คุณชนะ
ผมจะมาแล้วนะผมจะออกมาแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะมาแล้วเหมือนกัน
อืม
เอ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์หัวยาวโอ้โหตัวยาวยิ่งหาย
วิเอีย กูยังไม่เห็นหัวมันเลยเนี่ย
ตัวผมยาวมากโอ้โหโอ้ยเอ้ยใจจริง
อุ้ยอ๋อเอ้ยผมหัวสั้นผมหัวสั้น
ของผมของผมหัวยาวชิบหายแล้วหางยาวด้วย นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ นี่นี่
ผมออกมาแล้ว แล้ว ผมได้แล้ว เฮ้ยเรื่องมันดีว่ะ
โอ้ยผมเหลือขาเดียวเนี่ยมันติดอยู่ขาเดียวแง่งเนี่ย
ติการแข่งขันนะตอนนี้คุณแพ้คุณต้องรับบทลงโทษ
กูอีกแล้วสินะ
กูอีกแล้วอะไรเมื่อกี้กู คอมันยาวไง
ขาก็ยาวดูทั้งขาทั้งคอทั้งหางยาวไปหมดอุ้ยมันเรืองแสงเลยนะครับทุกคน
คอยาวมันชื่ออะไรวะ
ไดโนเสาร์ซอรัส
เหรออันนี้ผม
ไดโน
ไดโนปาร์ค
อันนี้อีสานซอรัสอีสานซอรัส
ทำไมอ่ะ
เอ้ามันเป็นผมเจอในขอนแก่นนะเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้เจอในขอนแก่นนะครับนี่ แค่นั้นแหละจบไป
ไปคุณไปโดนทำโทษอ่า
เสียว
มา
โอเค ตามสูตรนะ
คุณเปิดเองเลยคุณเปิดเองเลยเพราะผมเปิดได้เป็น
โอ้ โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะ
มาดูมือ ลองที่อื่นอ่ะ
เออเปลี่ยน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะน่าเกลียดไหมเนี่ยอันนี้อันนี้
ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเปลี่ยนโหมดเลยนะ
คุณทำอะไรเนี่ย
โอ้หยุดก่อนหยุดหยุดยังไงถ้าหยุดยังไงเปลี่ยนโหมดปุ๊บ
ตึบ
อ้า อ้า อ้าตกใจ นับไปหน่อยอ้าวงี้
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
สาม
เออ
สี่ ห้า
อ้า
ปิดปิดเอาปิดเอา
โอ้โห กูคิดเกมมาลงโทษตัวเองแท้ๆเลยเนี่ย โอ้ย
ไปเป็นนั่งหน้าเบื่อต่อ
คันเลย เออไปนั่งทำตัวเบื่อต่อไป
ไอ้บอส
ฮะ ว่า
กี่โมงแล้วตอนนี้
นี่ว่ามันครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่ว่าเออมาซุ่ม
ไม่เดี๋ยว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  มึงตอนเนี้ยเลิกสุ่มก่อน โฟกัสกูก่อนตอนเนี้ย คือตรงๆไม่เอาเอาเอายังไงก็ได้อะตอนเนี้ยคือขอให้กูได้อยากคือขอให้กูได้อยากกูปวดขี้
ทำไม
จริงๆเลยอันเนี้ย
โอ้ย
เนี่ยอย่างที่กูบอกเนี่ยจะยกอันเนี้ยไปด้วยก็ได้ ปวดจริง
ไม่ได้จะยกไปทำไมถ้ายกไปผมก็ต้องเข้าไปอยู่ในห้องน้ำกับพี่ดิคือจะยอม เพราะปวดเนี่ยนะ
กูไม่ไหวแล้วเอาจริงเหอะกูขอเหรอ
เดี๋ยว
ไอ้
ขอยาก่อนมานี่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 
ไอ้ กูโอ้โหเดี๋ยวนะกูนึกว่าจะเป็นเม็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เป็นเม็ด
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
เอา
อืมเดี๋ยวเอา
เออเอา เฮ้ยอะไร
เฮ้ยน้ำอยู่ไหน
น้ำน้ำอยู่นี่ คืออะไรอ่ะมันคือยาอะไรกูไม่รู้เหมือนกันนะ
กูลืมหมด ผมยิบหาย
เอาแล้วออกมาจากเกตสี่เหลี่ยมแล้วอ่ะแล้วกูอยู่กับใครอ่ะเนี่ย เหงาอ่ะ
ดูกดกูเดกดกูลุกอ่ะ
ก็มิสเตอร์ปือก็ได้ออกจากพื้นที่ของเราไปเรียบร้อยก็รับบทลงโทษเอ้าแล้วมัน เออผมอยู่คนเดียว ผมจะเริ่มสุ่มอันต่อไปแล้วนะ มันไม่ออกมาโอ๊ยเอาเอาออกมาแล้วได้อันนี้มาแล้วครับ อ๋อชีวิต มาดูกันว่ามันคืออ๋อนี่ไง ดูว่ามันคืออะไรนะฮะเสียแป๊บ ชุดนอนคาตินถุงนอนนะครับ เห็นไหม ได้มาเป็นถุงนอน รอบๆข้างผมตอนนี้ผมอยู่บนตึกคนเดียว ไม่มีใครเลยนะรอบๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู มันจะเงียบเหงานิดนึง เหงาๆเลยจริงๆอาจจะมีพี่ปื๊ดแหละแต่ว่ามัน นะดูไปอีกหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้จะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรให้ให้น้องๆดูอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คลิปนี้อาจจะไม่ค่อย เฮฮาอะไรครับ ผมก็ไม่เคยทำ challenge แบบว่าทดสอบตัวเองอย่างนี้เหมือนกันผมยังนอนอยู่ที่เดิมตอนนี้ เออ เข้าชั่วโมงที่หกแล้ว ตอนนี้ก็ชั่วโมงที่หกผมจะเริ่มสุ่ม บททดสอบต่อไป ที่เราจะอยู่ในนี้ขอให้ได้อะไรดีๆอีกสักแบบ มีเสบียงแล้วมีที่ชุดนอนแล้ว ดีนะผมว่าผมได้ถุงนอนมาถือว่าดี เดี๋ยวบทต่อไปอันต่อไปเดี๋ยวผมขอ อะไรดีๆสักอย่าง เอ้าโอ้โหอันเดียวอันเดียวมาเลยว่ะโอ้โห ยังซวย ลดขนาดพื้นที่คูณสองโอเค ตอนนี้ผมก็ลดพื้นที่เหลือคูณสองโอ้โห สุดแขนเนี่ยสุดแขนนะสั้นๆนะเห็นสี่เหลี่ยมครบทั้งวงแล้วอ่ะ ให้ตายเหอะ เอาดีๆเหอะแป๊บนึงนะ อยู่ไงก็ต้องอยู่ และกฎสำคัญก็คือห้ามหลุดออกจากกรอบสี่เหลี่ยม เจอกันครับทุกคน ชั่วโมงต่อไปไม่รู้จะพูดอะไรจริง
ถ่ายไปแล้วด้วย ยังไม่เสร็จไม่แล้วอีกแล้วเนี่ย ไอ้โอ้โห ทุกคนดู ออกมาขนาดนี้มึงแพ้แล้วไหมโอ้โหแล้วเล็กขนาดนี้จะอยู่ได้ไง บอสเอ้ยบอส มึงฟังอะไรเนี่ยคนตื่นทำหรือเปล่าเนี่ย มึงฟังอะไรก่อนนอน บอสมีอะไรดีมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะบอกให้มึงรับทราบ
อ่า
เอาข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก็ได้
ข่าวดีคืออีกไม่นานมึงจะได้ออกจากที่นี่
จะครบแล้วเหรอจะอันนี้ตีไหนเนี่ย
เออเอาข่าวร้ายไหม
ข่าวร้ายคือ
ข่าวร้ายคือขามึงออกไปแล้ว
<laughs>
มึงคิดยังไงมึงนอนได้เนี่ยมึงดูเล็กแค่นี้โอ้โห เอาไงออกแล้ว ให้กูไปหยิบยาทรงพลังมึงมาเลยไหม ฮะมึงจะได้รู้
โอ๊ย ไอ้ เอ้ยไม่คือชั่วโมงก่อนเลยเนี่ยแล้วไม่ได้ผ่านมากี่ชั่วโมงแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่กูไปนานเหมือนกันนะ
ไม่แต่ว่าคือ ก่อนหน้านี้ผมสุ่มได้ลดขนาดพื้นที่ลงสองคูณสอง
อ่า
มันก็เลยเหลือเท่านี้ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยนอน
แต่สภาพที่กูเดินขึ้นมาเห็นคือมึงแผ่แม่แบ้เลยนะ
โอ้โห
แล้วมึงรู้ไหมไอ้ยาที่มึงให้กูกินอ่ะ
ทำไมวะ
กูไปตอนแรกมันก็เป็นก้อนแหละแต่ว่าพอสังเกตดีๆแม่งมีสีเขียวออกมาด้วย
เขียวเลยเหรอ
ยามึงดีมากเออมันแบบเป็นน้ำแบบออกมาเขียวเลยอ่ะ
เขียวเลยเหรอ เพราะฉะนั้น
ยามึงดี
กูกูก็ต้องเขียวด้วยเหรอ
ถูก ไปลิ้มรสมันซะยาอะไรของมึงก็ไม่รู้
ไม่ ประเด็นนะ
เออ
ไม่น่านอนเลยว่ะลุงนี้อดอดหลับอดนอนดีกว่า
คือมันนอนไม่ได้เป็นกูก็แผ่แม่แม่ออกแบบมึงนั่นแหละ
อ่ะดูทุกคน
จะนอนยังไงก่อน
ทุกคนดูครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ตัวเนาะคนมันนอนอ่ะคนมันนอนคนมันหลับอ่ะดูครับ <laughs> จะเอตัวเองอ่ะนี่ไม่ใช่ขาผมออกไปแค่ผ้าห่มมันออกไปแค่ผ้าห่มแค่นี้นี่นี่
มึงก็อยากจะแถไปอ่ะเนาะ มากูไปเอาของมาให้
โอ้เอายอมแพ้ก็ยอมแพ้สำหรับ challenge นี้นะครับผมก็พลาดเองป้าหมอตายเพราะปากทุกคนเคยได้ยินสำนวนนี้ไหม
อืม
<laughs> บอสตายเพราะนอน <laughs> อุ้ยเอ้ยจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
อืมจริงไหมล่ะกูบ้วนปุ๊บไปเมื่อกี้อ่ะ
เขย่าก่อน
เฮ้ยมันจะเสียรสชาติดิ
โอ้โหเขียวเขียวกว่าเดิมอีก
เข้มจ้ะ
มา
อ่า
บทลงโทษบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ มันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วอ่ะมันจะ
อีกนิดเดียวกูไปนานแล้วนะกูคิดว่ามึงเสร็จไปแล้วตื่นขึ้นมาเห็นขาโผล่
นิดเดียวมัน ลุย
อ่ะ อึบเลยทีเดียวอึบเดียวอัดอึดใจเดียว โอ้ย สภาพเดียวกันละกูเป๊ะ เป็นไง
อ้าวขมมาก
แสงออกปากใช่มันขมมาก นี่แหละเออกรรมตามมึง
อ่ะ
<laughs>
กูจบคลิปสวยๆแล้วหรอแบบชนะ challenge ก็ไม่ได้โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอ
คือกลืนน้ำลายไม่ได้อ่ะ
เออ มันติดอยู่ในคอ
อืม
เรื่องขอทำตัวเรียบร้อยก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะ สำหรับ challenge นี้บอสก็แพ้นะไม่สำเร็จเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าหา challenge ที่คนดูสนุกไปด้วยด้วยดีกว่า
อือฮึ
ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันเขียวเลยไหม
เขียวเลย
เขียวดิ
ขี้กูเนี่ยเขียวเลย
โอเคฝากเมื่อของเราทุกคนด้วยครับติดตามด้วยเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย